มื้อนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แดดออก เบิ่งดูท้องฟ้า สีฟ้าสวยมากเลยค่ะกับต้นไม้โอ้ยสนามหญ้าเขียวค่ะ แสงแดดสะท้อนกับต้นสนส่องผ่านมา ให้ทุกคนเบิ่งสวยงามค่ะ เห็นบ่ยายเจิมจะพาทุกคนไปเก็บไอ้ถั่วลันเตา มาทำอาหารก่อน ทำอาหารกินแลงค่ะ แต่ตอนนี้มันบ่ได้แลงดอก ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ค่ะ แต่ยายเจิมก็เห็นแดดดีก็เลยมาถ่ายวิดีโอ ให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็เก็บผักนำค่ะ ไปค่ะไปเก็บผักไปเบิ่งดอกไม้นะ ดอกดาวเรือง ดอกลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ เพิ่งตอม เบิ่งดอกดาวเรืองทุกคนเฮ้ย ดอกดาวเรืองไงลายสีนั่นแหม งามเนาะอืมถั่วลันเตา ยังมีอยู่ค่ะ เก็บไปผัดกินกับสเต็ก สเต็กหมู มันฝรั่งกับต้นตายแล้วค่ะ ต้นตายเดี๋ยวก็จะถอนใน ถอนต้นออก ถอนต้นออกก็ยามใดบุค่อยสิเอ่อขุดหัวไปเก็บไว้ค่ะนี่ไอ้ค่ะทุกคนโอ้ดอกก็แห้งอยู่เด้อเนี่ย เห็นบ่ค่ะ เนี่ยแรดิชนะแม่ มีเม็ดเนี่ย อืมแต่ทำแนวเลย ไม่ต้องซื้อเลยปีหน้า นี่พันไว้แล้วประหยัดตังค์ด้วยค่ะ ได้เยอะนะเนี่ย แรดิช มาเบิ่งดอกรักเล่ตอนในแดดออกค่ะทุกคน บังบ่ ไอ้อัน เอฟ ซี เพิ่นว่า ดอกรักเล่มันคืออันไอ้ปกติมันจะมันจะใหญ่ มันจะงามบ่ไอ้บ่พอปุ๋ยติว่าซั่นเพิ่นว่า ไอ้ยายเจิมใส่ปุ๋ยอยู่เด้อค่ะ ใส่ปุ๋ยแต่มันบ่งามเพราะว่าไอ้ เพิ่นน่ะหนาวนะคะทุกคน แล้วก็ดอกรักเล่พันธุ์นี้มันเป็นดอกรักเล่ชั้นเดียวค่ะ มันไม่ใช่ดอกรักเล่ไอ้ พันธุ์หลายชั้นมันก็เลยดอกขนาดนี้ค่ะ แต่หากว่าไอ้ทุกปีก็ ดอกจะดกกว่านี้แต่ปีนี้ไอ้ มันอากาศเย็นมันก็เลยดอกไม่ดกค่ะ ดอกบ่ดกก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะงามคือเก่าล่ะ เนาะค่ะเนาะ พอได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง อืมเอา พี่นายจึงว่าสิหาพันธุ์ดอกใหญ่ๆมาปลูกอยู่ค่ะ แต่ซื้อหัวมันก็แพงแพงก็เฮาเก็บไว้ได้หลายปีคือเก่าละ มาค่ะ มาเก็บถั่วลันเตากับยายเจิม นี่ล่ะ อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในในพี่บ่ อืม ซ่อนอยู่ข้างในบ่ค่ะทุกคน นี่ไง นี่ อืมอันนี้ก็เอาไปโลดกินได้คือเก่า เพิ่นได้แนวใส่ยายเจิม ต้องหากระตาดอกใส่จั่งซี้ไปเลยค่ะ ฝั่งนี้หน่วยหลายอยู่ค่ะ ผักอีตู่ยายเจิม เป็นดอกเลยเนี่ย เก็บกินไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ผักอีตูนี่ก็แกงใส่หยังก็แซ่บ แกงอ่อม ถ้ามีผักอีตูใส่แล้วค่ะผักซี่ใส่นี่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บค่ะทุกคน มาค่ะมาเก็บนำกันเลย เอา ทางนี้มันก็จะบังเตี้ยเนาะ นี่ค่ะ เก็บ อืม นี่หน่วยนี้ทุกคนหน่วยใหญ่ๆเนี่ย เปาะ เห็นบ่ค่ะ เบิดยัง นี่มาตรงนี้ นี่ไว้นี่งามแท้ นี่ค่ะทุกคนเห็นบ่ อ้นต้นอยู่เนี่ย ออกมาสิ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ไปผัดแล้วยายเจิมเก็บใส่ตู้เย็นไว้น้ำอยู่ ทุกคนเบิ่งใบกะเพรา หอมหอมค่ะ กะเพราม่วง หอมเหมือนบ้านเราเลย ก็มาจากบ้านเราละเม็ดเฮาเม็ดก็ได้ หอมเหมือนบ้านเราเลย อ้าวชมบรรยากาศฝั่งนี้นะ ผลแอปเปิล แดงเต็มต้นผุนละค่ะเดี๋ยวแดดออกก่อนค่อยจะมาถ่ายทุกคนเบิ่งอีก ตอนนี้ไม่ค่อยแดด มันเป็นเงาอยู่เงาเงาต้นไม้ต้นโอ๊กต้นพูนนะคะ ยายเจิมย่างออกกำลังกายทุกคน ออกกำลังกายแล้วก็มาเดินหาเห็ดดูเห็ดคือเก่าล่ะ เนี่ยมองกองฟืนเนี่ยค่ะ มาเบิ่งเห็ดนับยายเจิมดูมาโคใหญ่โพดโพแท้ นี่เนี่ยค่ะเห็ด เห็ดผึ้ง ผึ้งหวานค่ะเอ้ยบ่แม่น เห็ดผึ้งขาลายค่ะ อืมเอาไว้นี่ละ เบิ่งดูอันนี้แหมตาสะอ่อนแท้ โอ้ย อดใจไม่ไหวหรอกค่ะเก็บซะเถอะ อาจจะเก็บให้ทุกคนเบิ่งมันใหญ่โพดเนาะ โอ้ยเบิ่งดูทุกคน พวก นี่แม่ อุ้ยมันขาอวดขาอ้วนแท้ แต่แกงแซ่บแท้ เนี่ย อ่อนอยู่เด้เนี่ยเนาะ ที่เอาดีบ่ ยายเจิมก็บ่กล้ากินนะคะทุกคนยายเจิมกินแต่เห็ดเผิงขาเห็ดเผิงหวานขาอ้วนแหมอันนี้มันก็ขาอ้วนเนี่ยนะทุกคน เห็นไหมเนี่ย เนาะ ขาอ้วน ขาอ้วนขาลายนี่แหม อุ้ย เห็นเพิ่นเอาไปแกงกินอยู่ ใน YouTube นะ เห็นพี่นานาเพิ่นเก็บอยู่หรอ คู่แฝดเมื่อวานนี่แบบนี้ล่ะ ขาอ้วนๆนี่ล่ะ มันบ่เอาดอกติเอาไว้หม้องเก่านี่นะเอาก็ซั่น <laughs> จืด เก็บให้ทุกคนเบิ่งแหมอ่ะทุกคนอื้ออ่ะ เอาให้เจิมไปถ่ายคลิปก่อนให้เจิมกับยางออกกำลังกายนะทุกคน ก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา เบิ่งดู ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ อ้วนอวบๆนี่แหมเอาเอาเอา อ้วนอวบอวบ อืม ขาแม่ แซ่บอยู่เด้อเนาะ เห็นพี่นานาเพิ่นแกงอยู่ เพิ่นก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ เจิมสิเอาไปแกงบ่เนาะ เฮ้ย จักบ่เอาไปดอกค่ะทุกคน มาเบิ่งเห็ดทุกคน เห็ดอีหยังนี่นะเห็ดโฮมบ่ เอาถ่ายเบิ่งไกลๆ เห็ดโฮมขายาวๆ อือ ให้เจิมบ่ได้มีถุงมือจับแหม เดี๋ยวไอ้ ถ้ามันบานกว่านี้เดี๋ยวไอ้เจิมสิมาอั่น มาเอาถุงมือจับให้เบิ่งเด้อค่ะ เห็ด เจิมพาเบิ่งเห็ดค่ะ พ้อเห็ดเผิงไอ้ เผิงขาลายอ้วนแล้วก็มาพ้อเห็ดอิหยังเห็ดโฮมบ่เพิ่นเอิ้นอันนี้